รักสุดหัวใจลูกสาวที่แสนดีของแม่ แม่ยุ้ยแม่ของณิชาเปิดโพสต์อวยพรวันเกิดให้ณิชาณัฏฐณิชา พร้อมส่งพลังบวกและโอบกอดลูกสาว หลังเจอข่าวลือโตโน่นอกใจแอบแซบคนมีแฟน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับส่งกำลังใจเนืองแน่น โดยล่าสุด สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกคนสวยณิชาณัฏฐณิชา อายุครบ ยี่สิบเก้า ปีเต็มแล้ว ท่ามกลางข่าวลือดังทำเอา หลายๆคนต่างแห่ support และส่งกำลังใจให้ณิชากันเยอะมาก รวมถึงคุณแม่ยุ้ยแม่ของณิชา ก็ออกมาอัปเดตเปิดภาพลูกสาว พร้อมเผยคำอวยพรวันเกิดให้ณิชาอีกว่า Happy Birthday ลูกสาวที่แสนดีของแม่ ปีนี้แม่จะไม่พูดอะไรมาก แค่จะกอดน้องให้มากๆในทุกๆวัน จะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้ม จะส่งพลังบวกๆให้น้องเสมอ ปีนี้ ยี่สิบเก้า ขวบแล้ว แม่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ตอนนี้และหลังจากนี้ ท้องฟ้าของลูกสาวแม่จะสว่างสดใส ขอให้ลูกของแม่สุขภาพแข็งแรง เข้มแข็ง ทั้งกายและใจ มีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาถึง อดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่จะผ่านเข้ามาด้วยสติ มีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติของมนุษย์ แต่ขออย่าให้ทุกข์เข้ามาบ่อยๆ พวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างในทุกๆวัน ปอลอ แม่จะมีสติและเมตตามากๆอย่างที่น้องบอกนะลูก พร้อมติดแฮชแท็กรักสุดหัวใจ Happy Birthday ณิชา สิบสอง สี่ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันเนืองแน่น ไปถึงณิชาณัฏฐณิชาและต่างร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิด ให้ณิชากันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ หลังจากคุณแม่ยุ้ยออกมาเปิดโพสต์ อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้ลูกสาวณิชาณัฏฐณิชา ลั่นจากวันนี้ท้องฟ้าจะสดใส สวยงามสว่างเสมอ พร้อมโอบกอดและส่งพลังบวกถึงลูกสาวสุดที่รัก